หิวข้าวแล้วมาหาอะไรที่หรูหราหมาเห่ากินที่เดอะมอลล์ดีกว่า หลายคนคงบอก โอ้ ช่วงนี้ไอ้นี่มันฟู่ฟ้าเว้ย จริง ๆ ไม่ใช่หรอกพี่ ลงมาชั้นใต้ดินนี่แหละ ช่วงนี้เงินมันตึงมือจนจะขาดอยู่แล้ว ต้องมาหาอะไรที่ราคามิตรภาพกินหน่อย มาร้านข้าวต้มวาย 2000 นี่แหละครับ มีกับข้าวประมาณ 40 อย่าง เขาให้รวมกับข้าวกัน 2 อย่าง 40 กับข้าวรวมกัน 3 อย่าง 50 ผมรวมมา 2 อย่าง 40 ข้าวสวย 10 บาท น้ำจากเซเว่น 6 บาท ข้าวต้มถ้วยละ 5 บาท 2 ถ้วย อิ่มจัง ตังอยู่เกือบครบ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาเดินเล่นชั้น 3 ร้านอาหารดีๆ หลายๆ ร้านขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วครับ มีเป็นสิบๆ ร้านค้าเลยนะครับ แล้วก็เดอะมอลล์นี่เขาก็จะมีมุมให้คนมานั่งเล่นกัน ส่วนร้านอาหารเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ นี่ฮะ ร้านคิวบาร์บีคิวพลาซ่า MK นะ แล้วก็นู่นละครับ มองไปก็มีฟูจิ แล้วก็เลยไปนะก็ซูชิโร แล้วก็มีพวกบุฟเฟ่ต์นะฮะ ราคา 299 จนถึงราคาพันกว่าบาท เป็นพวกไฮพรีเมียมเลยครับ โอ้โห ดีนะกินข้างล่างมาอิ่มแล้ว ไม่ต้องมาเสียเงินแพงๆ ข้างบน <laughs> ได้แต่บอกว่าฝากไว้ก่อนเถอะโอรัน เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเยี่ยม พูดแล้วก็ลงไปชั้นล่างกินแมคโดนัลล์ดีกว่า แล้วก็ต่อด้วยมอสเบอร์เกอร์ ไอติมอีกอันหนึ่ง 20 บาท ราคามิตรภาพ เบ็ดเสร็จเสียเงินไป 100 เศษๆ แล้วก็มาดูเขาจัดงานอีเวนต์อะไรของเขานี่แหละครับ เสร็จแล้วก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เดินกลับสบายใจ